นี้มีหลายข่าวนะครับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายตั้งแต่การพบน้องจีน่าอย่างปลอดภัยรวมไปถึงกรณีที่แฮกเกอร์เจาะระบบขโมยข้อมูลคนไข้ไปอีกแล้วนะครับล่าสุดได้ข้อมูลไปกว่า 40,000 ราย วันนี้เริ่มต้นกันที่การฉีดวัคซีนกันก่อนนะครับกทม.ครับเตรียมที่จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กที่อายุ 12-18 ปีโดยช่วงแรกอาจจะเป็นการฉีดให้กับเด็กที่มีโรคประจำตัวและโรคเรื้อรังก่อนครับ ประเด็นนี้นะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทม.บอกว่ากทม.จะได้รับการจัดสรรวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขเบื้องต้นต้องการฉีดให้ครอบคลุมเด็กทุกคนซึ่งในพื้นที่กทม.มีอยู่ประมาณ1 ล้านคนนะครับ ขณะนี้ต้องหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำแผนการฉีดร่วมกันไปฟังเสียงผู้ว่ากทม.ครับ
ว่าเราจะมีไฟเซอร์ไหมเรากำลังจะให้ลงทะเบียนอยู่เดี๋ยว คือสมมุติว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยคนอายุ 12 คำว่าฉีดให้เด็กคืออายุ 12 ถึง 18 ในกรุงเทพเนี่ยมันมีเป็นล้านแต่เราก็ อาจจะฉีดให้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่าขั้นตอนในการฉีดเราจะฉีดให้คนที่กลุ่มเสี่ยงก่อนอย่างเช่นเด็ก เป็นโรคอ้วนเป็นอะไร ที่มีความบกพร่อง
ด้านแพทย์หญิงป่านฤดีมโนภัยขออภัยครับป่านฤดีมโนมัยพิบูลนะครับผู้อำนวยการสำนักอนามัยบอกว่ากลุ่มเด็กที่จะได้รับวัคซีนจะเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในทุกสังกัดแต่ระยะแรกจะเป็นกลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงมีโรคเรื้อรังหรือว่าโรคประจำตัวก่อน คาดว่าภายในวันสองวันนี้จะมีความชัดเจนถึงแผนการฉีดให้กับเด็กกลุ่มนี้ครับ ขณะที่นายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคเปิดเผยข้อมูลการติดตามเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนโควิด -19 ข้อมูลณวันที่ 5 กันยายน 64 นะครับ สำหรับการฉีดวัคซีนไข้ซิโนแวคและแอสตราเซเนกาพบรายงานผู้เสียชีวิต 38 รายพิจารณาแล้วว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีน 3 รายยังสรุปไม่ได้ 3 รายและอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล 32 ราย การฉีดซิโนแวค 2 เข็มแล้วกระตุ้นด้วยแอสตราอีก 1 เข็มพบรายงานผู้เสียชีวิต 3 รายแบ่งเป็นไม่เกี่ยวกับวัคซีน 2 รายอีก 1 รายกำลังรวบรวมข้อมูล ขณะที่การฉีดวัคซีนซีโนแวค 2 เข็มแล้วกระตุ้นด้วยไฟเซอร์อีก 1 เข็มพบรายงานผู้เสียชีวิต 3 รายแบ่งเป็นสรุปไม่ได้ 2 รายและอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูล 1 รายครับ